ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์กดรับชมวิดีโอฝากกดไลค์กดติดตามไปสู่ สี่พัน subscribe ครับผม ไป let's go
โอเคนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเต้เรนเจอร์นะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับเว็บชื่อว่าอ่า rightpix จุด ไอ โอ นะครับก็เว็บนี้ก็เป็นเว็บมานานแล้วนะ ไม่ได้เว็บใหม่หรอกนะครับนะก็เป็นเว็บที่แบบว่าเราจะสุ่มเลขนะครับทุกๆหนึ่งชั่วโมง ถ้าเลขไหนอ่ะเราสุ่มได้แบบไลท์ Litecoin ที่แบบว่าถึงยอดถึงยอดถอนนะเราก็สามารถถอน Litecoin ได้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับก็สามารถกดมาได้นะครับผมนะมาสุ่มกันทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับผมนะก็ประมาณนี้เลยนะครับก็วันนี้ก็เห็นคนถอนได้อยู่นะครับในส่วนของตรงนี้นะแต่ผมยังถอนไม่ได้นะถ้าถอนได้เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตการถอนให้ดูนะครับสำหรับเว็บ อ่านี่นะครับ นี่ ตัวนี้เลย Litecoin นี่แหละ ก็โอเคนะครับผมนะก็วิธีสมัครนะครับก็ให้เรานะครับใส่ชื่อของเรานะครับเป็นภาษาอังกฤษอะไรก็ได้แล้วก็อีเมลขอเป็นอีเมลจริงๆแล้วก็รหัสผ่านนะครับแล้วก็ใส่รหัสผ่านซ้ำอีกรอบแล้วก็มาแก้ captcha ตรงนี้ที่เป็นแบบ ภาพในอ่าที่เป็นตัวอักษรนะครับในภาพนี้นะครับก็ใส่ไปแล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้นะครับก็แค่นี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนผมเข้าสู่ระบบเลยครับก็ใส่ชื่อผู้ใช้หรืออีเมลนะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับผมโอเคนะครับในตรงนี้นะครับพอเข้าที่อยู่มานะครับผมนะตรงนี้เขาก็บอกว่าขอบคุณสำหรับการลงทะเบียนนะครับโปรดยืนยันอีเมลของคุณเพื่อรับ อ่าสิบ free spin นะครับและเพิ่มรางวัล faucet นะครับผมนะก็โอเคนะครับก็ทำการยืนยันเลยนะครับผมนะ ก็อย่างสายฟรีนะ ตรงนี้ก็เขาก็จะแบบว่าให้เราตรวจสอบอีเมลนะครับผมนะ แล้วเขาก็บอกว่าเราส่งอีอ่าอันนี้ไปยังอีเมลของเราแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูตอนที่ในอีเมลเลยโอเคนะครับนี่นะครับผมนะก็ให้เราทำการคัดลอกลิงก์นะครับตรงนี้นะครับไปวาง อ่าข้างๆของที่เราเข้าเมื่อกี้เลยนะครับเว็บไซต์ที่เราเข้าเมื่อกี้ โอเคนะครับหรือท่านผู้ชมจะกดในลิงก์กันได้นะครับตรงนี้เขาเขาก็บอกว่าการยืนยันอีเมลนะครับของคุณเรียบร้อยแล้วนะครับกลับไปยังหน้าแรกนะครับ เรียบร้อยครับเขาก็บอกว่าถ้าเรายืนยันอีเมลสิบแล้วนะครับเราก็ได้รับสิบ faucet นะครับแล้วก็โบนัสรางวัลเพิ่ม faucet นะครับเป็นสองเท่าในหนึ่งวันนะก็โอเคเลยนะครับผมนะนี่นะครับเรามาดูตรงนี้เลยครับโบนัส faucet นะครับตรงนี้คือสำคัญมากเลยนะครับอ่าคือยังไงอะรับคูณสองเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือถ้าเราสุ่มได้ตัวเลขบอกว่าศูนย์ถึง เก้าพัน เก้าพัน ถึง เก้าพันเก้า เก้าพันเก้า ถึง เก้าพันเก้า สามสิบ อ่า เก้าสิบสามก็ให้ได้ไลค์ Litecoin ตามตรงนี้นะครับสองร้อยห้าสิบซาโตชิ เจ็ดพันห้า ซาโตชิ เจ็ดหมื่นห้า ซาโตชิ เจ็ดแสนห้า เจ็ดล้านห้า แล้วก็เจ็ดสิบห้าล้านซาโตชินะครับตรงนี้ก็คือถ้าเราได้ตรงนี้นะผมจะบอกเลยว่า โคตรคุ้มเดี๋ยวผมให้ดูราคา จะตกอยู่ที่ประมาณ สองพันสามร้อย บาท เฮ้ย สองพันสามร้อย เออ ขอโทษนะครับ ไม่ใช่ สองพันสามร้อย บาท ก็โอเคเลยครับผมนะ คือโคตรคุ้มเลยนะ ก็นั่นแหละนะครับ ถ้าเราได้เลขนี้นะ หนึ่งหมื่น นี่คือสุดยอดเลย ก็โอเคครับ กดตรงนี้ไปเลย แล้วเขาก็บอกว่าโปรดรอนะครับ โอ้โห ผมได้รับอยู่ที่ ห้าร้อย ซาโตชินะครับ ห้าร้อย ซาโตชินะครับ แล้วก็เราสามารถกดตรงนี้นะครับ สิบรอบเลย กดอีกนะครับ ได้อะไร เก้าพัน นะครับ ให้อีก ห้าร้อย นะครับผมนะ ได้อีก ห้าร้อย ครับ ตรงนี้สำคัญเลยนะครับผมนะ อย่าลืมยืนยันอีเมลนะครับผมนะ แล้วก็ไปครับ สามพัน นะครับผมนะ สามพัน โอ้โห ถ้าได้ หนึ่งหมื่น นี่คือแบบ สุดยอดเลยอะ เอาอีกนะครับ เหลืออีกเจ็ดรอบ สามพันเจ็ด นะครับ ได้อีก ห้าร้อย โอ้ย มันถอนอยู่ที่ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่น ซาโตชินี่แหละนะครับ กดอีกนะครับ แปดพัน นะครับ ห้าร้อย เหมือนเดิมครับผม ห้าร้อย โอ้ ขึ้นมาประมาณเก้า โอ้โห ห้าร้อย เหมือนเดิม โอ้ ห้าร้อย เหมือนเดิมนะครับผมนะ กดไปอีกครับผม ห้าร้อย เหมือนเดิม หกร้อย ครับผม ก็ได้ ห้าร้อย เหมือนเดิมนะครับ เอานะก็กดไปอีกสิครับ รออะไรอะ สี่พันแปด นะครับผมนะ สี่พันแปด โอ้โห เอาละครับ เหลืออีกสองรอบครับ กดไปอีกครับท่านผู้ชม โอ้โห ไป เก้าพัน อือหือ เก้าพันสอง ก็ ห้าร้อย เหมือนเดิม โอ้โห กดอีกนะครับท่านผู้ชม ลุ้น โอ้โห เรียบร้อยครับ จบครับผมนะ ก็ได้ ห้าร้อย ประมาณ <laughs> ห้าร้อยสิบ รอบนะครับผมนะ ห้าพัน นะครับผมนะ ห้าพัน ซาโตชิของ Litecoin นะ ก็โอเคนะครับ ก็อย่าลืมไปยืนยันอีเมลนะครับผมนะ ก็แล้วก็มารับโบนัส faucet ฟรีนะครับ ก็โอเคครับ พอครบสิบรอบนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราจะรับตรงนี้ได้อีกประมาณ หนึ่งวัน น่าใช่แหละมั้งนะ เขาก็จะบอกว่ามูลค่าของเลขนำโชคอะ หากคุณเอาหมุนมากอะ อะไรอะ เราลองดูนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับ อ๋อ อันนี้จะเป็นเกมพวกนี้ อันนี้ก็ไม่แนะนำนะครับผมนะ อันนี้ผมไม่แนะนำเลย เพราะว่ามันอาจจะทำให้เราเสียพวกนี้ไปนะครับ ก็คือไอซาโตชิเนี่ย นั่นแหละ ก็ประมาณนี้เลย โอเคนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นแบบสำรวจนะครับ เราก็สำรวจได้นะครับผมนะ ก็ประมาณ สิบสาม นาทีหรือ สิบ นาทีเนี่ย เราจะได้ที่ ศูนย์ จุดเก้าศูนย์ ยู เอส ดี เลยเหรอ โอ้โห คือยังไงนี่ โอ้โห คือถ้าเราสำรวจทั้งหมด เราจะได้อันนี้ใช่ไหม อ่ะ ผมลองดูนะ ผมลอง ลอง ลองดู เราจะได้อยู่ที่ หกสิบสอง บาท อืม นั่นแหละ ก็ประมาณนี้เลย ฟอสเฟตรายชั่วโมงนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ โอเค แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็คือ ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนะครับ ให้ท่านผู้ชมมากดตรงนี้หนึ่งรอบ แล้วมันก็จะสุ่มเลขให้เรา ถ้าเราเป็นหิน เหล็ก บอล เงิน ทอง แพลตินัม เพชร ผู้เชี่ยวชาญ ถ้าผู้เชี่ยวชาญนี่คือจะได้เยอะหน่อย ที่ผมบอกเลยเมื่อกี้ สองพัน กว่านั่นแหละ เออ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็มันจะได้เยอะหน่อยนะครับ ในส่วนของผู้เชี่ยวชาญนะ ก็เลยนะครับ แต่อันแรกผมกดไปอันแรกผมได้หินนะ ก็ท่านผู้ชมได้อันไหนก็บอกผมด้วยนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนของของตรงนี้ก็จะเป็นการแข่งขันนะครับ การแข่งขันนี้ก็จะเป็นแบบว่า อ๋อ คือยังไงอ่ะ การแข่งขันก็คือ การเดิมพัน และผู้ใช้สิบอันดับที่มีปริมาณการเดิมพันคู่อ้างอิง อ๋อ แล้วสามารถเชิญเชิญเพื่อนได้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยครับ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นเงินฝากครับ เงินฝากตรงนี้ก็ไม่แนะนำนะครับ มันให้เอาไปทำอะไรอ่ะ เออ อันนี้ผมก็ไม่เติมนะครับ ผมจะ ทำ faucet แล้วก็นั่นแหละ ที่ ไอ้ที่ผมทำสิบรอบเมื่อกี้แล้วก็ทุกๆหนึ่งชั่วโมงนั่นแหละครับ แล้วก็เดี๋ยวยังไงถ้าถึงอัพถึงขั้นต่ำในการถอนผมจะมาถอนให้ดูนะครับ นี่ครับ ตรงนี้มันจะบอกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า แสนนะครับ LTC นะครับ ถึงจะสามารถถอนได้นะครับ ขั้นต่ำในการถอนก็ใส่ที่ ยู LTC ไป ผมไม่รู้นะครับว่า ได้ทั้ง Bitkub Binance FaucetPay หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ แล้วก็ค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณ สอง สองหมื่น เออ สองหมื่น นะครับผมนะ โอ้โห อ๋อ โปรดหลีกเลี่ยงใช้กระเป๋า FaucetPay นะครับ เมื่อทำการถอน LTC แล้วจะติดต่อ เออ ผู้ใช้บางรายนะครับ ประสบปัญหาในการถอนเข้า FaucetPay Wallet ดังนั้นโปรดหลีกเลี่ยง อ๋อ นั่นแหละ อย่าใช้ FaucetPay นะครับ เขาบอกตรงนี้ นั่นแหละ อย่าใช้ FaucetPay ใช้เป็นกระเป๋าอะไรก็ได้ โอเคครับ ผมเข้าใจแล้วนะครับ ในส่วนของตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นการจ่ายเงินนะ ตรงนี้ก็วันนี้นะ มีคนถอนไป ตีหนึ่ง ตีสาม ตีห้า แปดโมง ก็มีคนถอนถอนไป อ่า ศูนย์จุดศูนย์สามเก้า LTC เหรอ หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสำรวจนะครับ สำรวจก็ยังไม่มี แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็มันก็จะเป็นลิงก์สั้นนะครับ ลิงก์สั้นก็ยังไม่มีนะครับผมนะ เพราะว่าระดับเตารีดยังไม่ถึงนะครับ ตรงนี้จะเป็นการตั้งค่านะครับ อะไรต่างๆ แล้วก็ในนี้ก็จะเป็นบริษัทในเครือนะครับ ก็คือการอ้างอิงของเราแหละ ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะ ก็โอเคนะครับผมนะ ก็อย่าลืมนะครับ มา ยืนยันตรงนี้ก่อนนะครับ ยืนยันอีเมลเสร็จแล้วก็ ไปรับโบนัสตรงนี้นะครับ สุ่มๆไปนะครับ เผลอๆท่านท่านผู้ชมอาจจะได้ หนึ่งหมื่น ตรงนี้เลยก็ได้นะ คือแบบโคตรโชคดีอะถ้าได้ตรง หนึ่งหมื่น ตรงนี้นะ คือได้ สองพัน บาทเลย สองพัน กว่าบาทเลย ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องผมนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับนะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม